I wanna hear you sing it. Hey, mama, don't stress your mind. We coming home tonight. Hey, mama.
สวัสดีครับ Fee First ช่องเด็กบ้านๆ ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงภาพรวมใน line openchat ว่าหลังจากที่เราสมัคร สร้างห้องแชท line openchat เสร็จแล้ว เราสามารถแก้ไขหรือว่าตั้งค่าอะไรได้บ้าง นอกเหนือจาก3หัวข้อที่ผมเคยทำในคลิปก่อนหน้านะครับผม เปิดแอป Line ขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็เข้าไปที่กลุ่ม line openchat ที่เราได้สร้างไว้ จิ้มไปที่ ปุ่ม drop down ที่อยู่มุมขวาบน แล้วก็เลือกที่เมนูการตั้งค่า ข้อมูลที่เราสามารถแก้ไขได้นะครับ ก็จะมี เป็นชื่อ line openchat ของเรา เราก็สามารถแก้ไข ได้นะครับ นอกเหนือจากชื่อที่เราได้ตั้งไว้ ตอนที่สมัคร ชื่อ openchat คำอธิบายของ ห้องแชทของเรา ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ที่เราสามารถแก้ไขได้ ส่วนการตั้งค่าเพิ่มเติม นอกเหนือจาก 3 หัวข้อที่ผมเคยทำในคลิปก่อนหน้า เราสามารถตั้งค่า อะไรได้บ้างในห้องแชท ก็จะมีในส่วนของสมาชิก เพื่อนๆสามารถ เลือกจำนวนสมาชิกที่ต้องการรับ เข้ากลุ่ม openchat ของเราได้นะครับ จะมีให้เราเลือกตั้งแต่ 5 คนไปจนถึง 5,000 คน ถัดมานะครับ ตรงหัวข้อการจัดการสมาชิก หัวข้อนี้จะเป็นการตั้งค่า เกี่ยวกับสมาชิกที่โดนบล็อก และก็ลบสมาชิกที่โดนบล็อก ให้สิทธิผู้ดูแลร่วมโอนสิทธิ์ให้ผู้ดูแลประมาณนี้นะครับ ถัดมาหัวข้อการจัดการสิทธิ์ ในหัวข้อนี้จะมี เมนูย่อยออกมานะครับ ก็จะมีการสร้างแชทย่อย เราสามารถกำหนดได้ว่า ใครบ้างที่สามารถสร้างแชทย่อยได้ ระหว่างแอดมินหรือว่าแอดมินร่วมนะครับ การแก้ไขผู้ร่วมแชทสูงสุด เราก็เลือกได้เลยนะครับ เขียนโน้ต ใครบ้างที่สามารถเขียนโน้ตได้ใน Line openchat ก็จะมีเป็นสมาชิกทั้งหมด แอดมินและแอดมินร่วมหรือเฉพาะแอดมินหลักนะครับ การกำหนดโพสต์และประกาศที่สำคัญ เขาก็เลือกกำหนดเลยนะครับว่า ใครบ้างที่สามารถเขียนโน้ตหรือว่า เขียนประกาศนะครับที่สำคัญในกลุ่ม Line Open Chat การลบข้อความ ผู้ที่สามารถลบข้อความใน Line Open Chat ได้ เฉพาะแอดมินหลักหรือว่าแอดมินหลักและแอดมินร่วม เราก็เลือกกำหนดได้เลยนะครับ สุดท้ายก็คือการลบสมาชิก เราก็เลือกเลยนะครับว่าใครบ้างที่สามารถลบสมาชิกภายในห้องแชทได้ เฉพาะแอดมินหลักหรือว่าแอดมินหลักและแอดมินร่วมนะครับ ส่วนหัวข้อที่เหลือนะครับ ก็จะเป็นการใส่วอลเปเปอร์ การสำรองประวัติการแชท การลบ Line Open Chat ซึ่งการใช้งานก็จะเหมือนกับการใช้งาน LINE กลุ่มปกตินะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ